เครือตำลึง กินได้เด้อครับนี่ กินได้กิน กินได้เด้อครับ อันนี้ อันนี้แม่แมงไหม้ครับมากินจักแม่นแมงอิหยังบุ อ่า มันมีหน่วยดิบก็มีครับ หน่วยดิบจะเป็นสี สีเขียวเขียวแบบนี้นะครับ สีเขียว เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองชิมให้เบิ่งนะครับ เอาขอขอชิมเลยครับจักอัน โอ้ย โอ้ในมันเป็นแนวนี้ครับ โอ้นี่ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างในมันนะครับพี่น้องครับ ว้าบแบบนี้เนี่ย นี่ นี่เด้อครับ กินได้เด้อนี่ กินได้เลยครับ กินได้นะเนี่ย แต่แซ่บนะครับ แต่น้อยก็กินดีอยู่ครับ อันนี้เป็นหน่วยดิบนะครับ หน่วยดิบ หน่วยดิบนี่ครับ โอ้หวานมันแตงโมหน่อยบัดนี้ เทไปแล้วครับพี่น้องครับ